สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคน
มาเด้อทั้งโฮมไม้เองกันเด้อ
วันนี้ก็มาพบพ่อกับซ่องสาวแก้วบ้านเฮาอีกคือเก่าโดยไม่ได้สาวแก้วก็มาทางบ้านน้องแดงน้อยเพิ่นเนาะตอนนี้ก็ สาวแก้วก็ฮอดเฮือนนาเฮือนนาบ้านนาเฮือนของน้องแดงน้อยเพิ่นแล้ว โดยกำลังสิเข้าไปหาน้องเพิ่นก่อนเนาะพ่อพี่น้อง โดย สาวแก้วก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปทักทายสวัสดีทาง น้องแดง โดยป้าพ่อว่าเวียงโดยสบายดีเด้อว่าเวียง
มื้อนี้เนาะพี่น้อง โดยสบายดีทั้งสาวแก้วน้ำเนาะ
โด
กินข้าวน้ำกันเด้อมื้อนี้เด้อ
ยได้มีโนอย่างเด้มันนี่โดยสบายดีเด้อว่าคู่คู่คน พ่อว่าพามีคือเก่าสบายด
ต้มยำไก่
สบายดีพี่น้อง
ี โดย
ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะให้ทางเพิ่นกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
โดย โดยทางสร้างเพิ่นกำลังสิกินข้าวมานี่
มากินข้าวนำกันเด้อกินข้าวนำกันนี่ต้มไก่ต้มไก่
ได้อย่างเด้มันนี่เนาะ อ๋อได้ต้มไก่ มันนี่น้องแดงน้อยต้มไก่
สีมือบ่าวเวียงกับน้องแดงด้วยนี่
โดย สบายดีเด้อน้องแดงน้อย
แซ่บแซ่บเข้ามาเข้ามาบ่าวพามี
โดย แซ่บบ่
ไปไปไปกินน้ำ
ป้า
ขึ้นมานำกันเลย
กัน
โดยโดย
ตั้งกล้องเมียน
เนาะช่างเนาะ
ครับ
แซ่บอยู่บ่ช่าง
โอ้แซ่บแซ่บ
โดย
แซ่บบ่ เนาะบ่ได้มาเฮ็ดให้เพิ่นกินได้มื้อเลยพี่น้องเอ้ย
สาวบุญบันเฮาได้บ่มากินข้าวบ่มาแล้ว
อืม
บ่ได้มาเฮ็ดให้กินให้เพิ่นทางสร้างกินนะสิกินน้ำกันอะไรมื้อนี้เนาะคนก็บ่หลายปานใด
มาแม่บ่เวียง
โดย
พี่น้องเอ้ยก็จะได้นั่งกินน้ำกัน ประมาณ
ตอนนี้ทางบ้านน้องแดงกำลังกินข้าวเที่ยงเลยพี่น้องเลย
มานั่งกันกล้อง
โดย
มามาอ้ายมานั่งนี่ก็ได้นั่งใช่ก็ได้
ทางสร้าง
หันข้างใครก็ได้เนาะนั่งบ่เต็มที่ปานใดพี่น้องเอ้ย
พร้อมสร้าง แล้วก็บ่พอมีน้องแดงน้อย
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน
โดย
สาวแก้วบ่กินบ่
ต้มเพิ่งเติบบ่นางบ่อยากเปื่อยเนาะ
กินกิน ป้าต้มไก่มานี่ เมนูต้มไก่ ตอนเที่ยง กำลังฮ้อนๆ
เป็นอย่างนาง หึเพชรบอก สดใช่อ่ะบวงนี่
มีบวก
อืม
กินอะไรเด้อน้องแดง
กินในร้านจังไงไว้
ถ้าว่าเขาอบโดนก็คือสิเปื่อยคักเนาะ
แม่น
อันนี้เพราะว่าเขาก็ไปชามกินข้าว
มาสร้างเป็น ฮอดเวลาเป็นกินเนี่ยเนาะ เฮ็ดดนมาได้
มันบ่มีน้ำบ่มีนวลเนาะ
กันตอนก็ยังบ่อยากสดเด้ น้องแดงน้อย
ตอนก็บ่เห็นกิน
สั้นได้จังกระโตน้อย
ที่บอกกินแต่ละมื้อค่ะ
เคยจำเลยเด้
แมน
แต่ก่อนมันก็กินแดนตำเจียวตำอันนั้น
แบบคนเคยกินแบบนี้เนาะ แบบกินง่ายๆนะว่าได้กะ
แม่น
แบบคนกินง่ายๆกินธรรมชาติ
แม่เราเมื่อนั้นยัง บิปิ้งไก่มาหน่อยนึงแล้วก็เอาเกลือมาป้าไว้หลังตึกเขา
จำเชย โอ้
กินได้แล้ว
โดยสบายดี ป้ามาแต่ทางไหนเด้พ่อนเยอะๆมาบัดนี้
มันบ่ได้มีอาจารย์หรอก
อ๋อ
คนละคนเลย
มาแต่ใส่
มาจากที่ดู
มาคือมางามแท้แต่งตัวไปในเมืองมื้อนี้เนาะสบายดีเด้อว่าเท่ ป้ามาแต่แม่น้องแดงพาแม่น้องแดงไปตลาดบ่มื้อนี้
นี่เบาเท่บ่ไปนำบ่
บ่แม่น แต่งตัวงามมื้อนี้เนาะ พาแม่น้องแดงไปช้อปปิ้งได้หยังมื้อนี้
ได้ สิแต่งงาน
อ๋อได้สินแต่งงาน
โดย
ท่านได้แต่งบ่
ยัง
โอ้เฮิงไปได้สิแต่งบัดนี้
ยังบ่ฮู้
ได้ชุดแล้วคือสิบ่เฮิงดอกเนาะ
โดย
โดยป้าเพิ่นได้ชุดแต่งงานเฉพาะเพิ่นยังพอดมาแต่ทางผู้ <laughs> มื้อนี้มากินข้าวนำกัน
กินเลย
เข้ามาเข้ามาเพิ่นสะอื้นได้ชุดแต่งงานเนาะ โอ้ย โดย เป็นจังได๋น้องแดงแซ่บบ่ คือมากินหน่อยแท้
คำอิ่ม
คำน้อยๆกินนะ
คำอิ่มได้กะยา
ไว้ลงวัดเด้
กินคำน้อยๆน้องแดง
โอ้บัดเพิ่น
สดน้ำซะแน่
ไปยังเพิ่นก็ใส่แล้วนี่
อ๋อบ่มักสดบ่
แห่ต้นแห่ยัง
คือบ่ดี
โอ้
คือว่ามันถามมึงเลยฮะ
ตอนก็บ่กิน
โอ้คือนะยังจะถ่ายเอาอยู่
อิ่มนะบ่
ถ่ายเอาอยู่
กินน้อยแท้
กินแล้วตอนเช้านี่
โอ้อ้าวกินเช้านี้ตอนเที่ยง
โดย
ต้มนิดมัน ข้าวนี้มันเปื่อย
ป้าเพิ่นก็มาเทน้ำใส่ตอย อ๋อ มันไหลออกแล้วทางนั้นน่ะ กินข้าวแล้วสามมื้อก็มาทำงานต่อพ่อพี่น้อง โอ้ย น้องแดงเพิ่นไปหยังเด้บาดนี้ โอ้สำบายเป็นนี่เนาะน้องแดง มีน้ำน้ำนี่แดตักน้ำน้ำนี่บ่ไปใส่เองไว้ให้สร้างเทขึ้น โดยบ้า สำบายได้บัดนี้ เพราะว่ามันมีน้ำน้ำคลองเนี่ยเนาะ โอ้ เจ้าหาบ่ได้บ่ บ่น้องแดง
เอาบ่ได้เจ็บบ่า
โอ้หาบ่ได้ เจ้าบ่เคยหาบ่
แม่น
โอ้ น้องแดงก็ไปตักน้ำมาใส่โอ่งไว้ให้สร้างพ่อพี่น้อง เอ้าคือ แบบ ให้สร้างเพิ่นเอาน้ำออกเบิดก่อนเป็นหยัง จังตักมาใส่แล้วก็เอากระพุ้ยไปอยู่พุ่นนี่เอากระพุ้ยนี่ โอ้โหหายังสิใหญ่มาพี่อยู่บ่ โอ้โดยอาสะ โดยน้องแดงเพิ่นว่าให้ตักหิวไปถอกสิพุ่นโนดเพิ่นว่า บ่ตักใส่กระพุ้ยกระยาเพิ่นว่า สำบายได้อน้องแดงบานนี่ บ่ได้หิวไก่เนาะ โดย โอ้ทางสร้างเพิ่นว่าให้น้องแดงหิวมาถอกอยู่นี่เด้อเพิ่นว่า ถอกใส่บอนที่เพิ่นเทนี่พ่อพี่น้อง โดย ยังบ่พอบ่น้ำนี่
ยัง น้ำบ่ได้ตีมันก็
ตีบ่แตก
ออกมาเกิดมา
โอ้ย คันมาน้ำบ่ได้ตีปูนก็บ่แตกเพิ่นว่า ทางสร้างเพิ่น โอ้ย
ออกเด้อเกิดเด้อบัด
อ๋อ ต้องใส่น้ำลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กูให้แม่จับ
โอ้ย น้ำไหลออกแล้วข้างนี้
เฮ็ดบัด
<laughs>
เฮ็ด มาพี่มา
ใหม่จำใหญ่เฮือน
ต้องกอยเลย โอ้
จก มาใกล้ทางหลังได้จอนดำดำดำ
ก็บ่หกตาเน่าได้เนาะ
โอ้
โอ้
อะไร
มันยังน่ะ
ได้นะ
ทางแม่เพิ่นก็หิวซอยกันพ่อแม่พี่น้อง ซอยกันคนละไม้คนละมือจังได้ไว้ โอ้ย สามก็รอท่าที่ว่า ปูนคุยก่อนเนาะ
น้ำก่อนก่อน
เทตัวนี้แล้วแม่นแล้วนะเนาะน้องแดง
เลย
ดูฟ้าห่อนบ่
นับแล้วแม่ตูม
เมื่อย
เนี่ยมึงลงมาได้แล้ว
เมื่อยหิวน้ำเนาะ ตั้งน้องแดงเพิ่น เมื่อย
กช้าสาวบ่เห็นพี่เด้อ
มายัง เมื่อย
เมื่อละวัด
เราตลาดนะเมื่อยนะ
แล้วก็ แล้วพนะพ่อพักเอ็มพีป้าดิป้าชื่อไม่
อ๋อ เห็นฮอดพี่
เป็นแลนนี่
เห็นพี่บ้าอยู่
ไม่เอาไปแล้ว
ป้าได้สุดใหม่บ่มื้อนี้นะ ป้าตบแล้วบ่จังนุ่งนะ ยังบ่ได้ตบอีก อ๋อนุ่งเลยงามแท้บัดนี้ธงก็ได้ไหมบ่นะ
ตบบุงดูฮะ
อาบน้ำนะบ่จังนุ่งชุดใหม่นะ
อยู่ไรค่ะ
ยังบ่ได้อาบ
เลือกเครื่องชายเวิร์ด
ป้า ไล่อันยางโค้งใหม่บ่
เลย
ไปซื้อให้นะ
ไอ้พามี
ไอ้พามีป้าเลือกเองบ่คือว่าเพิ่นเลือกให้
เหลือเอง
มางามแท้ ไปตลาดเมื่อวานนี่บ่
โดย
หลายๆอย่างเนาะ
ว้าว
เอ้าหาวนอนทางนี้กะ เมารถบ่จังหาวนอนก็บาบอยู่
มันเบาโลด
โอ้ยบ่แม่นรถใหญ่รถใหญ่ใครบ่ดอก รถน้อยๆ
โอ้ยรถไหนดังหน้ากูก็บ่ดังวิเล็กที่วิเล็กลวกที่หักที่รถเขา
รถจักรก็ชื่อก็ยังเมาเนาะน้องแดง
เลย
น้องแดงไปบ้านนี่เมาบ่
สบาย
สบายอ๋อ เคยไปตลาดอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคย ปีนี้ไปจักเทื่อปีนี้บ่ได้ไปเทื่อบ่
เดียว
เทื่อเดียวนี่อ๋อเธอว่าพามีพาไปนี่บ่
เลย
โอ้เป็นอะไรตลาด
<laughs> กว้าง
คักอยู่บ่
เลย
ตื่นหูตื่นตาเนาะ
เลย
อ๋อ
สบายดีสบายดี
ที่อันนี้
ก็ที่ว่าเราทางเลือกแท้
เจ้าเลือกเองบ่
บ่
ต่างนะเลือกเองบ่
น้องแดงก็ได้คือกัน
โดย
โอ้
ได้กะ ได้
เอ้า
โอ้
แล้ว
ลืมเบิ่ง
ก็สวยสวย
น้องแดงได้ตั้งใหม่
ตาหัวใจอีกนะฮะ
ไผเลือกให้น้องแดงนี่นะ
แล้วหัวชี้เอง
โอ
จะเลือกเองบ่วานนี่
้
บ่มี
แต่พอมีเลือกอ๋อ
โดย การแต่งตัวเพิ่นก็ถือว่าพัฒนาขึ้นเนาะ
สิกินอีกแล้วเจ้านะ โอ้ยโพดโพ
ว้าโหดีเลย จ้า
<laughs>
ตอนนี้ลูกกับแม่ก็ดูบ่ออกเลยเนาะว่าใครเป็นลูกเป็นแม่เนาะ
โดย
โดยงามเสมอกัน
แม่น
งามบ่
เลยป้า
ก็คือว่าทั้งยังหนุ่มทั้งคู่นะเนาะ
งาม งามกับพ่อนให้เบิ่งนะแม่
แม่นงามหลายเนาะคุณนะ
โหเนาะ
คุณนะ โอ้แม่อาจสิไปกลัวเด้อเบิ่งนั่น
งาม แม่เพิ่นนี่อารมณ์ดีแม่เพิ่นป้าคนอารมณ์ดีคันๆโอ้ย
แม่น โดย
สักหน่อยน้องแรงเนาะน้องแดงกับพ่อนเป็นคือกันเด้
แม่น้องแดงกับพ่อนเป็นคือกัน
บ่ยอมมันน่ะให้แม่ฟ้อนฝ่ายเดียวหรอกเสียงน้องแดง แต่ว่าน้องแดงต้องมีเสียงเพลงนำ
โดย
จังฮู้จังหวะเพิ่นว่าเนาะ
เห็นแล้วก่อนสิเต้นรางวัลให้
อืมเฮ็ดแล้วก่อนเนาะ โอ้โดยโดยโดย
โอ้ให้เพิ่นเทแล้วก่อนบ่
โดย
อืม
โดยป้าถ้าเบิ่ง
มื้อนี้แล้วบ่มื้อนี้เทมื้อนี้
น้องแดงก็สิพรบ่ ถ้าเพิ่นแล้ว
ก่อนก็มีจังหวะถ้าบ่มีจังหวะก็แล้วบ่ได้เต้น
โอ้
อืมบ่ได้เฮ็ดอืม
แบบต้องเต้นแบบว่าให้แม่ลำไปนำ
บ่แบบมันมีจังหวะแบบมีเพลง
มี
ยังว่า
โอ้
เพลงโอ
มันเสียงเพลงโทรศัพท์
มีเพลง
้
พามันดี
โด
โดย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 โอ้แม่นั่นจึงเต้นได้เนาะ
ยเดี๋ยว เปิดเพลงให้
อืม
เพราะว่าอยากเบิ่งน้องแดงเต้น
โดย
ถ้าเทอัน ทางหน้านี่แล้วนี่สิพรให้เบิ่งบ่
โดย
โอ
อืม้สิฟ้อนให้เบิ่ง
เพิ่นสิสลอง
สีดำดินใหม่
ความเสร็จสิ้นเพิ่นเนาะ
ขึ้น
โดย
สลองบ้านใหม่
โอ
โดย้โดย
โดย
มันบ่งามปานใดปะเฮาบ่
โดย
อื
มัก
ม ลูกกับแม่สวยพอๆกันเนาะแต่สวยคนละอย่างกันเนาะ
โดย
มื้อนี้น้องแดงนี่ทาแต่สติ๊กไว้ทาแป้งมื้อนี้
โอ้ แม่น
ถ้าแต่มันออกเลยแบบเฮา
โอ้แบบ
อืม
แกงไก่แกงหยังอะนะ
เหือ
โอ
โอ้
แบบเหือดแตกเหือดแตน
โอ้ อืมๆๆเหือแต่เหือแต่เนาะ
โดย
โดย
เพราะว่ามื้อนี้น้องแดงเพิ่นก็ทำอาหารให้สร้างกิน
โดยโดย
โดย
อืม
โดย
เฮ็ดหยังให้อาหารต้มไก่
ต้มไก่บ่ โดยแซ่บเนาะ
โดย แซ่บสุดยอด
โดย
กระบอกเวียง
โดย
โอ
น้องแดงเฮ็
้
ยังเราไม่ทีมนะฮะ
ดกินเป็นแล้ว โดย
มาจะเมื่อยก่อน
เฮ็ดกินเบิดทุกอย่างเป็นเบิดทุกอย่าง
อื
มาให้กิน
มื้อนี้
โดย
โดยยังแน่ยังบ่ได้เป็นบัดนี้
มอืม
แกงหน่อไม้ก็เป็นแล้ว
แกงหน่อไม้ก็เป็นแล้ว
โอ้แกงหน่อไม้ก็เป็นแล้วต้มไก่ก็เป็นแล้ว
โดย โดย
โอ
ลาบหมูก็เป็น้แล้ว
โดย
ตำหุ่งก็เป็นแล้ว
โอ
โดย
โอ้ย้ยังเด้บัดนี้เป็นเบิดทุกอย่างแล้ว แสดงว่าน้องแดงนี่ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆโดย
แม่นเบิ่งพัฒนาไปเรื่อยๆการแต่ง
ถามดูเขา
เพราะว่า
ตนแต่งตัวเนาะ
พักโป้งเป็นหรือบ่ชาเพิ่นดู
ทอดผักบุ้งเป็นนะบ่
เป็นสุดยอดผักบุ้งน่ะ
โอ้
เออสุดยอด
สุดยอดเยี่ยมแบบนี้เลย
โดย
อ๋
อืม
บ่ยาก
อ
บ่ยาก
โดยโดยโดย
ใส่แบบหมัก หมักเผ็ดหมักหมี่แล้วก็ใส่ผักเทียมใส่แป้งนัวใส่กะ
อ่า
โดย
โอ
ถ้าอันผักบุ้งนี่แห้งสบาย
้
โดย
โดยของโปรดเลยนะแต่มึงยังเป็นต้น
อืม
โดยไข่ไก่พ้ร้อม
โอ ไข่ไก่พร้อม
โดย
อืม
ทอดผักบุ้งแล้วก็เอาไข่ไก่ลงแห้งคัก
แม่
โดย
เออครับ
น้องเพิ่นเป็นแบบนี้ถนัดเพิ่นว่า
อ่าพัฒนาขึ้นเนาะ
โดยคือว่าน้องแดงน้อยนี่พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆโดย
โดย โอ้ย
โอ
นึ่งข้าวก็ยังใช้ไม้ขวดข้าว
้ โอ้
<laughs> โอ้ตะกี้มันก็ยังน้อย
นั่นน่ะ
เบิ่งโทรศัพท์หลายไปยัก
แน่เนาะ
แม่นบ่สุดนะ
โดย
<laughs>
พู้นสุดต้นไม้เฮาอยู่
โอ้สุดก่อน โดยโดยโดย
โดย
ตอนนี้ก็บ่ปานใดแล้วโทรศัพท์
โอ้
โดย
ก็ได้เฮ็ดเวียกกะปะเลยบ่เทื่อกะ
โดยโดย โอ
นั่งบางมื้อก็จนลืมเนาะ
ลืม้ แม่น
บางมื้อก็จนลืมว่าโอ้ยบ่มีโทรศัพท์มีแต่ไปเฮ็ดเวียกอย่างเดียว
แม่น
แม่นสากปะไว้
โดย
โดย
อยู่หัก
โดยทาง
แต่บ่ได้
อืม
น้องแดงเพิ่นเป็นคนขยันได
ลิ้นมัน
โดยโดยโดย
คนที่ว่าเอาเวียกเอางาน บ่ได้ดิ้นฟุ่มเฟือยแบบคันไปดิ้นน้ำหมู่ยังบ่ได้ไปนะเนาะน้องแดง
อืม
โดย
โดยหรือว่าบ่มีหมู่บ่
ตอน ก็มีอยู่ผู้บ้าน
โอ้
อืม
ไปแบบ โอ้ย
มีรถมีรางบ่
บ่มีหั้นแหละ
บ่มีรถอีก
แม่น
โดยถ้ามีรถก็สิได้ไปดินน้ำหมู่อยู่เนาะ
โดย
โดย มันยังเด้สัตว์อารมณ์ดีเจ้านี่เนาะ
อารมณ์ดีเนาะอ้าย
โดยอารมณ์ดีพ่อพี่น้อง
เพิ่นพื้นเพิ่นมาแต่ตลาดเพิ่นอารมณ์ดีเพิ่นได้ชุดแต่งงาน
โอ้แต่ได้ชุดแต่งงาน
โดยเพิ่นได้ชุดแต่งงานเพิ่นเลยอารมณ์ดีมื้อนี้
ทั้ง อันนี้ทั้งแม่น้องแดงว่าสิแต่งงานน่ะ
เนาะ
โดย
โอ้แต่งงานกับพ่อของน้องแดง
โดย
โดย
โอ้สิแต่งไว้ๆนี่บ่ได้ว่า
เพราะว่าบ่มีเงินแต่งเพราะว่า
โอ้แต่เอากันมายังบ่ได้แต่งบ่
ยัง
โอ
โอ้
้
จ่ายค่าสินสอดซื่อ
โดยโดย
โดย
ๆแต่ยังบ่ได้แต่งงานเนาะ
โดย
สิแต่งอยู่บ้านหรือว่าสิไปแต่งอยู่ไส
โอ้ย
ของ
แต่งอยู่นี่บ่
แต่งอยู่บ้านนี่บ่
โอ้ แต่งอยู่บ้านพู้นแหละ
โอ
แต่งอยู่บ้านพุ่นละ
โอ้แต่งอยู่เฮือนแม่เจ้าเพิ่นแน่เนาะ
้ โอ้
โดย
โดย
โดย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 
กำลังสิเตรียมเป็นเจ้าสาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่ของน้องแดงเนาะ
โดย น้องแดงก็เป็นไพ่ปลอมแล้ว
<laughs>
อย่าบ่เป็นดอก
โอ้ย
เป็นนะ
จังหน่อยเขาจะผู้ใดเป็นแม่ผู้ใดเป็นเจ้าสาวผู้ใดเป็นนั่นมาแล้วเจ้า
โดย
เนาะน้องแดง บ่แล้วน้องแดงงาม น้องแดงบัดนั่นบัดนี้น้องแดงเป็นลูกใช่มันเข้าน้ำเนาะ
โดย
มีแต่เฮ็ดเวียกแหล้ว
น้องแดงก็ถือว่า
โดน้องแดงมีแต่ช่วยเวียกแม่
โดย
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 เสิร์ฟอาหารการกินให้แขกเนาะน้องแดง
โดยมีแต่น้องแดงนี่เสิร์ฟอย่างเดียว
โดย
โดย
โดย ล้างถ้วยล้างบวง
โดย
จะเอาตู้พอบอกเชิญอาชีบอดมาเปิด้
โอ
งาน
อ๋องานแต่งนะ
โอ้งั้นนะ
โดย
โอ
เอาคีย์บ้อร์ดมาติ
สิเอาพี่บอดอีก
โดย
โดย
หนังห้องก็มีแล้ว
ห้องก็มีแล้วไอ้มาวัน
โอ
โอ้้โดย
โดยลาเต้นก็มีเรียบร้อยน้องแดงน้อยก็แม่
โดย
หมอ สุดยอดนี่
ทางน้องแดงน้อยให้พี่น้องเลย ก็
วันนี้น้องแดงน้อยก็มีแต่ยิ้มโอ
กำลังจะโอ้ลมหมู่กันอยู่เนาะก็จะแต่งงาน
้ ย งามแต่โค้งเพิ่นน่ะแหละ วันนี้น้องแดงน้อยงามเป็นพิเศษเลย
งามอยู่มีอันคาดผมเนาะ
แม่น โดยเพราะว่า เพิ่นก็ต้องยิ้มแย้ม
ปัจจุบันก็เลยเรื่องเงินแสนเดียว
เนาะ ซื้อ
เจ้าเพิ่นได้ซื้อชุดแต่งงานแนมก็แพงเลยแหละ
เสื้อใหม่ก็ซื้อใหม่ว่าเจ้านี่เสื้อ
เสื้อไม้อย่ามันแพงเด้อสมัยนี้
เออ
โดย
แม่น
แต่เงินก่อนจะหาชื่อเอา
แม่น
ได้แล้วสิ
โดย ยันบ่ได้แต่งปีนี้ซ้ำจักซะ
ได้
ปีหน้า
ปีหน้าบ่
แม่น
โดย
โดปีหน้าจังสิแต่งงานแต่งงานยิ่งใหญ่บอกข่าวนี่เด้ออย่าลืมเด้อ
ปีหน้าแต่งเนาะ
โดย
เราสิโทรไปดอก
โดยโดยโดย
แล้วเข้ากันเนาะแล้วเข้าแล้วน้ำนั่นก็เข้าสู่หน้าเด้งก่อนเนาะ
แล้วเข้า จดไว้เด้อเบอร์นะ
โดย
โดยโดยน้องแดงน้อยจักอยู่เนาะ
บ่ยาก สิเอาเบอร์ไว้ให้เนาะ
เออ
โดยน้องแดงน้อยสิโทรหาว่ะ
เดี๋ยวครับว่านั่นก็ หาเนี่ยสาวแก้วก็ได้เดี๋ยว
โดย
ชุดเดียวกันเดี๋ยวกับเจ้าก็บอกเนาะเดี๋ยวกับสาวแก้วบอกให้มาเลย
โดยโดย
โอ
ป้าสิ้ได้มางานแต่งเพราะว่าเพิ่นสิจ้างวีวอจ้างตู้ใหญ่เพิ่นว่า
สิแต่งงานเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาแต่งอยู่พี่แหละคักมันคักดีสนามก็กว้างดีเนาะ
งานแต่งเพิ่น โดย สะพอน้องแดงน้อยจังบ่เผามีแฟนเนาะให้แต่งแม่ก็พ่อก่อนเนาะ
บ่แบบโอ้ยเฮาก็ยังน้อยเฮาก็ยังบ่อยากเอา
โอ
โด้ ย
เฮาก็อยากได้อยู่แต่เฮายังน้อย
ยังอยากได้
โดย
แบบ
อยู่ติ
อายุ18 19ก็ยังเอาก็ได้
โดยอาจักปีได้ดีนี่
18
อ่ะก็ 18อายุฮอดเช้าว่ะสิ
อืม 19 20ก่อนติ
โดยอายุประมาณ20ถึง20ปลายเนาะ
เบิร์ละบ่
โดยต่อไป
โดย
ก็น้องแดง
เบิร์ละบ่
30
โดย
น้ำนะ
ก็เป็นความคิดที่
พู้นแหละ
โดยโดย
ดีอยู่เนาะก็ยังบ่อยากมีครอบครัวตอนนี้เนาะ
โดย
แล้วก็มีอยากมีอยู่หากแต่อายุฮอด20เนาะน้องแดงเนาะ
เลย
ก็มื้อนี้ก็ทางสาวแก้วก็ได้โอ้ลมนำมันว่า น้องแดงน้อยกับแม่เพิ่นหลายพอสมควรแหละเนาะ
โดย
โดยจักว่าเพิ่นสิไปตักน้ำให้สร้างบ่จ๊ะ โดยสั้นสาวแก้วก็สิบ่รบกวนทั้งสอง โดยก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อโดยสบายด
โดย ไปทางปลอีดภัยเด้อสาวแก้วฮอดเฮือนฮอ
โดย
ดเฮือนเด้อ
โดยขอบใจหลายๆเด้อสบายดีเด้อแม่
โดย
สบายดีเอื้อกับอยู่นี่ไม่แห้งปลอดภัยเด้อให้ร่ำรวย
โอ้ โดย สาธุ โอ้น้องพ่อพี่น้องตอนนี้สแกก็ได้โอ้ได้ร่มนำทางน้องแดงแล้วก็แม่น้องแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ กับพาทางครอบครัวเพิ่นกะ คึกคืนดีพ่อพี่น้องก็ถือว่าเฮฮาเนาะแบบตลกตลกหน่อยนึงพ่อพี่น้องกับแม่ทางแม่เลี้ยงน้องแดงก็ เป็นคนอารมณ์ดี โดยทางน้องแดงก็ เป็นคนแบบว่าตลกตลกแบบว่าเป็นคนแบบ อยู่ง่ายๆเนาะอยู่ง่ายกินง่ายๆพ่อพี่น้อง โดยนะกสั้นมาเท่านี้ทางสแก้วกับสิได้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ พบกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี